ครับสวัสดีครับผม ปิยะ ปิตุเตชะนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวประชาชนชาวจังหวัดระยองนะครับที่
ครับ
ได้เลือกตั้งผมมาเป็นนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นสมัยที่
ครับ
3นะครับแล้วก็ เว้นระยะเลือกตั้งไป
นาน
8 ปี
8 ปี
ประมาณ8 ปี ก็ได้มีโอกาส ทำผลงานในช่วงที่เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่
ครับครับ
ชาวบ้านก็ได้ดูได้เห็นนะครับแล้วก็
ครับครับ
ติดตาม นโยบายโครงการต่างๆ ที่ผมในฐานะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ย
ครับ
สร้างและก็ทำมาตามนโยบายนะครับ
ทำมาต่อเนื่อง
ทำมาต่อเนื่องก็ได้เป็นที่ประจักษ์ของพี่น้องประชาชนนะครับเพราะนั้นผมก็ได้รับเลือกตั้งมาอีกครั้งหนึ่งก็
ครับ
ถือว่า สิ่งที่เราทำให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ย
อืม
เลยเรื่องผลงานต่างๆเนี่ยในการแก้ปัญหา ของจังหวัดระยองทุกมิติเนี่ยก็ ประชาชนก็ได้ทราบได้เห็นนะครับแล้วก็เลือกตั้งผมมา ด้วยคะแนนที่เรียกว่าท่วมท้นเลยนะครับ
ครับครับครับ
ก็ถือว่าเป็นการยืนยันว่าการที่เราพัฒนาแก้ปัญหาทำตามนโยบายเนี่ย ก็มีประโยชน์ทำให้ประชาชนเห็น
ครับ
นะครับแล้วมาเป็นคะแนนให้กับตัวเราในการเลือกตั้งได้
ครับ ถ้าอยากให้ท่านนายกลองวิเคราะห์ มันไม่ได้เลือกมานาน บางทีไอ้ความนานเนี่ยมันอาจจะทำให้คนเบื่อเพราะอะไรแนวนโยบายอะไรสำคัญสำคัญที่ครั้งนี้ถูกใจประชาชนจนเขาเลือกท่านนายกกลับมาแล้วได้คะแนนเสียงถล่มทลายฮะรอบนี้
ผมก็ว่าเนี่ยเรื่องผลงานนะครับเราแก้ปัญหาเช่น
ครับ
ผลงานเด่นๆของเราก็เรื่องการศึกษาเนี่ย
ครับ
ตอนผมเข้าไปก็ได้สร้าง โรงเรียนนะครับตั้งแต่อนุบาล
อืม
จนถึงอาชีวะ
อืม
นะครับซึ่ง ก็มีคนได้ถามว่าถ้าอบจ.ไม่ทำการศึกษาเนี่ยไม่รู้ลูกหลานเขาจะเรียนที่ไหน
อืม
นะครับเพราะว่าเรื่อง การศึกษาเนี่ยที่จังหวัดระยองเราขาดแคลน
ครับ
นะครับแล้วก็สถาน ที่เรียนเนี่ยก็ไม่ได้เปิดใหม่คือมีจำนวนจำกัด
อืม
นะครับแล้ว ก็มีเรียกว่ามีความยากลำบากในการเข้าเรียนเยอะ นะครับเดี๋ยวนี้โรงเรียนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองก็มีเด็กหมื่นกว่าคน นะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เราก็สร้างเด็ก ที่จบจาก โรงเรียนในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยองเนี่ย สอบติด ไปเรียนต่อได้เยอะมากนะครับอันนี้ก็
อืม
และขณะนี้เราก็มี อาชีวะทำใหม่ซึ่งรับเด็กจาก โรงเรียนมัธยมตากสินเนี่ยไปเรียนต่ออาชีวะที่ตอบโจทย์ความต้องการของอุตสาหกรรมในจังหวัดระยอง
อืม อืม
ในลักษณะ EEC
อืม
นะครับอย่างนี้เป็นต้นคือเราก็แก้เมื่อมันเป็นปัญหาเราก็เข้าไปแก้ปัญหา
อืม
อย่างนี้นะครับเรื่องสิ่งแวดล้อม เรื่องขยะเนี่ยเห็นว่าเราเป็นต้นแบบของประเทศนะ
อืม อืม
ในการจัดการรวบรวมเก็บขยะ ครบวงจรจนกระทั่งเดือน เมษาพฤษภานี้เราก็จะเปิดโรงไฟฟ้าที่
อืม
ทำมาจากขยะแล้วนะครับก็เป็นนโยบายของรัฐบาล
อืม ครับ
นะครับอย่างเป็นต้น
ระยองเป็นจังหวัดพิเศษประชากรมีรายได้เยอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ
ประชากรมีรายได้เนี่ย
เป็นอันดับหนึ่งมั้ง
เป็นอันดับหนึ่งครับเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่ใช่
เพราะว่าเราเป็นเมืองอุตสาหกรรม
ครับ
เป็นเมืองการท่องเที่ยว
ครับ
แล้วก็เป็นเมืองเกษตร
อืม
เรามีสามอย่างครบซึ่งหาน้อยมาก
ครับ
นะด้านหนึ่งก็อาจจะมีท่องเที่ยวอย่างเดียว
อืม
อีกจังหวัดหนึ่งอาจจะมีเกษตรอย่างเดียว
อืม
นะครับอีกจังหวัดหนึ่งก็อาจจะมีแต่อุตสาหกรรม
อืม
นะครับเรามีครบ
อืม
เพราะนั้นความมีครบเราจึงมีตัวเลขทางเศรษฐกิจที่ดีแต่ว่าในขณะเดียวกันมันก็มีทั้งปัญหา
อืม ปัญหาคนต่างถิ่นเยอะคนย้ายเข้ามาอะไร
ถูกปัญหาสังคมปัญหาคน ย้ายถิ่น
อืม
ไม่ย้ายทะเบียนบ้านประชากรแฝง
อืม อืม
อะไรทำนองนี้นะครับปัญหามลภาวะจาก โรงงานอุตสาหกรรมมันก็มีเยอะ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็ มันไม่ใช่ว่ามีดีอย่างเดียวก็มีเสีย
อืม
แต่ไอ้ดีเนี่ย ก็โอเคอยู่แล้วแต่เสียที่จะแก้ยังไงเราก็ไปแก้อย่างการศึกษาก็เหมือนกัน ก็คนไปอยู่เยอะก็ย้ายเข้าไปก็มีลูกมีหลาน
อืม
ก็แต่ไม่มีโรงเรียนเปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมเราไปทำโรงเรียนก็ตอบโจทย์สิ่งแวดล้อมขยะเยอะ
ครับ
ไม่มีศูนย์กำจัดขยะไม่มีขยะมันก็ ไม่รู้เอาไปทิ้งเกะกะเราก็มากำจัดขยะ
ทำโรงไฟฟ้าเยอะ
อย่างนี้เป็นต้นมันก็แก้ปัญหา ในตัวของความเจริญนั่นแหละเขามีปัญหา
ท่านนายกมองอนาคตของระยองจะเป็นยังไงด้วยความที่เราแบบหลายแบบอย่างเงี้ย แล้วเราอยากจะเห็นระยองเป็นจังหวัดแบบไหน
จังหวัดระยองต้องเป็นจังหวัดนำร่องว่า อุตสาหกรรมเกษตรท่องเที่ยวอยู่ได้กันได้
อืม
ซึ่งทำยาก
ทำยากใช่ท้าทายไหมครับ
เพราะว่า เขาก็โทษกันไปอุตสาหกรรมก็ ไม่มีใครอยากได้เพราะว่ามองว่าทำให้มลภาวะเสีย
อืม
อะไรทำนองนี้แต่ว่าเราคิดว่า เมื่อถ้าอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขเนี่ย มันทำให้มิติของความเจริญมันไปได้ทั่ว
อืมอืม
นะครับ เพราะนั้นผมว่าที่เราไม่เหมือนใครเรามีความครบเนี่ย เป็นประโยชน์ แต่ว่าเราต้องแก้ปัญหา ในเรื่องที่ผมบอกเรื่องมลภาวะเรื่อง
อืม
สังคมเรื่องอะไรพวกนี้เราก็ต้องแก้การจราจร
ครับ
เราต้องแก้
ความเห็นท่านนายกเนี่ยบทบาทของอบจในการพัฒนาจังหวัดเนี่ยมันควรอยู่ที่ตรงไหน
คือไอ้นี่เป็นเรื่องเก่าที่คนไม่เข้าใจนะครับบอกว่า
ครับ ครับ
อบจ.ไม่มีพื้นที่ถ้าพูดถึงว่าอบจ.ไม่มีพื้นที่เนี่ย
อืม
คงไม่ใช่อบจ.คือพื้นที่ทั้งจังหวัด
ใช่
พื้นที่ที่เห็นชัดเจนก็คือพื้นที่ที่เราคาบเกี่ยว เพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยก็มีงบประมาณมากเพราะมีอุตสาหกรรมอยู่
อืม อืม
แต่บางพื้นที่เราก็ไม่มีงบประมาณ
อืม
อบจ.ก็เป็นคนที่ทำให้ มันมีความเท่าเทียมกัน
ครับ
นะครับจะเห็นว่าอย่างเช่นจังหวัดระยองมี8อำเภอเนี่ย อำเภอวังจันทร์อำเภอเขาชะเมาไม่มีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
มีแต่เกษตรมีแต่สวนทุเรียน สวนยาง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอบจ.ไปเนี่ย อำเภอเขาชะเมากับอำเภอวังจันทร์ก็ไม่มีถนนจะใช้หรอกครับเพราะ
อืม
ท้องถิ่นเขาไม่มีเงินรายได้ อบจ.นี่แหละครับก็เป็นคน ทำงบประมาณจากความเจริญของอีกอำเภอหนึ่งไปเฉลี่ยไปอีกอำเภอให้ทัดเทียมกัน
อืม
ทั้งจังหวัด
นี่คือบทบาทอบจ
อบจ.ครับบทบาทอบจ.
ที่เป็น
ทำได้เยอะ
ที่ท่านนายกเห็นว่าบทบาทของอบจควรจะเป็นตัวกลางแบบเนี้ยแล้วก็รับผิดชอบระดับจังหวัดอืม
ถูกต้องทำโครงการใหญ่แล้วก็ทำโครงการ balance สิ่งที่ไม่เท่าเทียมกัน
อืม
ของพื้นที่เนี่ยนะครับเราก็ต้องไปปรับปรุง
อืม
นะครับไป balance ให้เขาได้เสมอภาคไป
ครับ
นะ
กลับมาที่เรื่องการศึกษานิดนึง เหมือนโรงเรียนระดับมัธยมอะไรพวกเนี้ยอบระยองน่าจะมีแล้วแล้วระยองเป็นจังหวัดใหญ่ที่มีครบมหาวิทยาลัยระยองยังไม่มีระดับอุดมศึกษา
มีฮะมีมจพ.
มีมจพ
มจพ.นี่ก็เป็นของอบจ.เป็นคนไปทำไว้
อ๋อ
นะครับเราเป็นคนศึกษา นะครับแล้วก็ ดำเนินการให้มจพ.
ครับ
ไปตั้งที่นั่น
อืมอืมอืม
นะครับก็มีมหาวิทยาลัยก็ถือว่าเป็นตอบโจทย์เพราะว่ามจพ.เขาเนี่ย เขาจะทำเกี่ยวกับเรื่องอุตสาหกรรม
อืมอืมอันนี้อบจเขาไปมีส่วนเยอะไหมครับกับการบริหารมจพเนี่ย
วิศวะ จริงๆมจพ.ระยองเนี่ยเป็นของจังหวัดระยองนะ
อืมอืม
เพียงแต่ว่าขณะนี้เราไม่พร้อมที่เข้าไปบริหารก็เลยให้มจพ.เขาบริหารไป
อืม
นะครับ
อนาคตคิดว่าเราจะทำเกี่ยวกับพวกอุดมศึกษานี้
อุดมศึกษาต่อไปนี่ทำยากเพราะว่าเด็กจะน้อยการเรียนจะเปลี่ยนแนวเรียน ออนไลน์เรียนอะไร
อืม
สถาบันก็ต้องปรับตัวนะฮะอันนี้เรากำลังดูว่าการศึกษาในโลกนี้จะเปลี่ยนเป็นยังไง
อืม
นะครับแล้วเราจะปรับว่า
ก็
ท้องถิ่นเนี่ยจะต้องทำยังไง
อืมถือว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทาย
นะ
ได้ครับอ่ะ
ทำเปลี่ยนนะครับ
ครับผมคำถามสุดท้ายอยากให้ท่านนายกฝากอะไรไปถึงพี่น้องชาวระยอง อ่ะที่เขาจะได้เห็น
ผมก็เพิ่งเข้ามาอีกสมัยหนึ่งก็อีก4 ปี 4 ปีเนี่ยเราก็มาดูนโยบายเดิมนะครับที่เราทำไว้เนี่ยที่เป็นประโยชน์เราก็ยังคงไว้และทำให้มันดีขึ้นแล้วก็ทำให้มันสำเร็จ นโยบายใหม่ที่ยังทำไม่จบ นะครับเราก็ต้องเริ่มทำนะครับเช่น เราเริ่มที่จะทำศูนย์ฟื้นฟูผู้คนชรา หรือศูนย์ฟื้นฟูผู้ที่เป็นโรคเกี่ยวกับอัมพฤกษ์อัมพาตเนี่ยอันนี้สำคัญเพราะว่าผมมองจากการไปหาเสียงเนี่ยเราดูรู้เลยว่าครอบครัวหนึ่งเนี่ยถ้ามีคนป่วยคนผู้สูงอายุเนี่ย ที่เป็นโรคเกี่ยวกับการติดเตียงเนี่ย สังคมในบ้านนั้นเพี้ยนเลย กลายเป็นปัญหาของสังคมเพราะฉะนั้น เราต้องมองว่าต้องประชาชนเนี่ย จะต้อง ไม่ติดเตียง ต้องไม่เป็นโรคสโตรกต้องมีการฟื้นฟูให้ช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับอย่างนี้เป็นปัญหาใหญ่ซึ่ง ถ้ามีความเป็นไปได้จริงๆเนี่ยนะครับแต่อันนี้ก็ต้องใช้เงินเป็นโครงการเริ่มแล้วก็เริ่มแล้วปีนี้เริ่มแล้วแต่ปัญหาเนี่ย
อืม
ต้องแก้ไข
อืมผู้สูงอายุเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านนายกจะให้ความสำคัญมาก
นะครับ ผู้สูงอายุเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าเป็นผู้สูงอายุที่ช่วยตัวเองได้เนี่ย
ๆอืม
ครอบครัวก็ไม่เป็นปัญหา
อืม
แต่ถ้าเขาเป็นผู้สูงอายุที่ติดเตียงเนี่ย ต้องมีคนดูแลต้องโอ้โหเหนื่อยมาก
อืม
ทำให้ลูกหลาน ที่ต้องไปดูแลและสังคมเดี๋ยวนี้มีลูกแค่2 คน ไม่เหมือนโบราณไว้ก่อน
อืม
นะครับเป็นภาระ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าภาระมากๆถ้าเราไปมีศูนย์ฟื้นฟูเนี่ย ครอบครัวนะครับอาจไปฝากไว้ที่ฟื้นฟูเขาก็ถึงเวลาก็ไปเยี่ยมไปดูแลอะไรเงี้ยนะครับไม่เป็นภาระในครอบครัวไหนจะต้องส่งลูกไหนจะต้องทำงานไหนพ่อแม่จะต้องติดเตียงอยู่บ้านโอ้โหเหนื่อยครับ
ครับ
เหนื่อยมากครับ